คุณธนพรคะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับเอาละครับปฏิบัติการที่ลุงตู่สั่งให้ไปเก็บตกคนเข้าไม่ถึงสิทธิ์ 5,000 นั่นนะครับ ประกอบด้วยคนกลุ่มไหนที่เข้าไม่ถึงสิทธิ์จะเข้าไปช่วยเหลือเป็นการเฉพาะเจาะจงอย่างไรปฏิบัติการนี้โฟกัสไปที่คนกลุ่มไหนบ้างครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนที่นายกสั่งเก็บตกกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผมขออนุญาตให้ภาพกว้างๆนิดเดียวนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับเงื่อนไขที่จะเข้ารับความช่วยเหลือจากรัฐเนี่ยจะมีอยู่3กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มเรื่อง 5,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ผ่านเว็บเราไม่ทิ้งกันมีกลุ่มเกษตรกร แล้วก็แรงงานในระบบประกันสังคมนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีพี่น้องนะครับพี่น้องคนไทยเรานะครับ จำนวนมากเลยนะครับที่ไม่ได้อยู่ใน3กลุ่มนี้
ครับ
นะครับซึ่งมาจากหลายสาเหตุนะครับเช่นนะครับประเด็นที่1เนี่ยไม่ทราบว่าตัวเองมีสิทธิ์
อืม
นะครับอันนี้มีจริงนะครับอันที่2ก็คือเข้าไม่ถึงระบบการลงทะเบียน
อืม
อืม
นะครับก็คือไม่มีโทรศัพท์ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีบัญชีธนาคาร
ค่ะ
กระทั่งบัตรประชาชนหายนะครับหรือมีข้อจำกัดทางด้านศักยภาพเช่นอะไรครับพิการนะครับเป็น มีอาการทางป่วยทาง ด้านจิตใจนะครับ
อืม
หรือมีข้อจำกัดทางด้านสิทธินะครับเช่นเป็นคนไร้รัฐคนไร้สัญชาติคนไทยพลัดถิ่นคนที่อยู่บนที่สูงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับเพราะน่าจะเห็นได้ว่าคนกลุ่มนี้แหละครับเป็นคนที่เป็นกลุ่มที่4 นะครับซึ่งเข้าไม่ถึงสิทธิ์ในการที่จะได้รับความการดูแลจากรัฐครับผม
ครับ ครับ ครับกลุ่มที่ให้เก็บตกก็คือกลุ่มที่4นี่แหละ
ครับ ใช่ครับผมถูกต้องครับ
แต่ว่าในกลุ่มที่4มันก็มีความหลากหลายในตัวมันเองโฟกัสกันให้ชัดในเชิงของการทำงานมันต้องมีความชัดเจนในเป้าหมายและในกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ครับ ครับ
กลุ่มเป้าหมายจริงๆในกลุ่มที่4ก็คือกลุ่มไหนบ้างฮะ
ครับถูกต้องครับ ครับจะเรียนอย่างนี้นะครับในส่วนที่แน่ๆเลยนะครับก็คือกลุ่มพี่น้องที่มีความเปราะบางในทางสังคมอยู่แล้วนะครับเช่นคนเร่ร่อนคนไร้ที่พึ่งนะครับแล้วก็มีพี่น้อง คนพิการนะครับแล้วก็มีเด็กนะครับอย่างนี้เป็นต้นผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียง
อืม
นะครับอันนี้นี่ก็คือกลุ่มซึ่งเรียกว่ามีความเปราะบางในทางสังคม
ค่ะ กลุ่มที่
อืม
นะครับ
มีความเปราะบาง
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องซึ่งมีความ
ครับ
ไม่มีศักยภาพนะครับหรือไม่มีเทคโนโลยีที่จะ ไม่สามารถจะเข้าถึงเทคโนโลยีได้
โอเค
เออ
ครับ
นะครับ
ครับ
อันที่3เนี่ยก็คือกลุ่มคนซึ่งมีข้อจำกัดทางด้านสิทธิเช่นบัตรประชาชนหาย
อืม
บัตรประชาชนไม่ได้ขึ้นต้นด้วยเลข1กับเลข0อย่างนี้โทษครับบัตรประชาชนขึ้นต้นด้วยเลข0หรือเลข6อย่างนี้เป็นต้นครับผม
อืมอืม
ครับ
โอเค
เพราะนั้นก็จะเห็นได้ว่าผู้
เป็นสามกลุ่ม
เป็น 3กลุ่มย่อยๆโอเค
คนกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะสามกลุ่มย่อย
ครับ ครับ
ทีนี้ปฏิบัติการเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลของคนเหล่านี้
ครับ ครับ
จะได้เข้าไปช่วยเขาได้ถูกคนถูกกลุ่มนะครับถูกตัว
ครับ
ปฏิบัติการ
ทำยังไง
ครับผม
จะตรงนี้จะทำไงฮะ
ค้นหากลุ่มคนเหล่านี้ยังไงคะ
อืม
ครับต้องเรียนตามตรงนะครับว่าปฏิบัติการนี้นะครับเราแยกเป็น2มิติปฏิบัติการนี้นะครับเราทำงานบนความร่วมมือของ2กระทรวงนะครับ
ค่ะ
ครับ
กระทรวงมหาดไทยนะครับจะรับในเชิงพื้นที่คำว่าเชิงพื้นที่คือนะครับเก็บทุกครัวเรือน เก็บทุกตำบลหมู่บ้านนะครับเก็บเป็นรายบุคคลนะครับอันนี้ผมเรียนนะครับไม่ได้เก็บครัวเรือนนะครับเก็บเป็นรายบุคคล
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็รับทุกเงื่อนไข
ครับ
นะครับอันนี้คือในเชิงมิติในเชิงพื้นที่ทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
มหาดไทยรับไป
อันนี้ในเชิงของกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยนะครับเนื่องจากกลุ่มที่ผมเรียกว่ากลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับ
ฮะ
วิธีการเข้าถึงเนี่ยนะครับมันจะใช้เจ้าหน้าที่รัฐในลักษณะกระทรวงมหาดไทยเนี่ย พี่น้องกลุ่มนี้ก็อาจจะมีความหวาดระแวงมีความหวาดกลัวนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยก็จะต้องใช้เป็นลักษณะของการเข้าถึงโดยทำงานความร่วมมือกับภาคประชาสังคมหรือ
ครับ ครับ
NGO
ครับ
ที่เขาทำงานกับพี่น้องกลุ่มนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับไม่ฉะนั้นแล้วกลุ่มที่เปราะบางเนี่ยเราจะไม่สามารถจะเข้าถึงได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จึงเป็นการทำงานใน2มิติมิติที่1คือการทำงานในเชิงพื้นที่
ครับ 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 ครับครับ
นะครับก็คือกระทรวงมหาดไทยรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
โอเค โอเค
แล้วก็มิติในเชิงกลุ่มเปราะบางที่ต้องการการเข้าถึงโดยใช้วิธีการที่ละเอียดอ่อนเป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ
กระทรวงพัฒนาสังคมจะร่วมมือกับ NGO ครับ
โอเค
อืม
ปฏิบัติการเก็บข้อมูลจะสรุปกันได้สักวันไหนเมื่อไหร่ครับ
ครับเราเริ่มลงพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เราต้องการจะปิดจ็อบนี่นะครับภายในวันที่ 10 พฤษภา
10 พฤษภา
10 พฤษภาโอเค
นะครับ
โอเค
ครับผมแล้วการประมวลข้อมูลเนี่ยนะครับจะต้องเสร็จสิ้นภายในวันที่ 15 พฤษภา
ค่ะหมายถึงก็เริ่มแจกได้
เพื่อนำข้อมูลเหล่านี้นะครับ
อืม
ส่งไปที่กระทรวงการคลัง
ค่ะ
โอเค
นะครับกระทรวงการคลังก็จะได้ดำเนินการ ตามขั้นตอนของทางกระทรวงการคลังต่อไป
โอเค
เอ๊ะกลุ่มนี้ได้5,000 3 เดือนด้วยไหมคะหรือจะได้เท่าไหร่คะ
อันนี้เนี่ยนะครับผมเรียนว่าเรื่องของการจะได้ เท่าไหร่อย่างไรเนี่ย
เท่าไหร่
คณะกรรมการนะครับซึ่งมีท่านปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะเป็นคนที่จะดูในรายละเอียด
อืม
นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเรามีหน้าที่ทำข้อมูลให้สมบูรณ์ที่สุดให้เก็บพี่น้องกลุ่มนี้ได้ครบ
โอเค ครับ
อ่ะเก็บตกให้ครบถ้วนอ่ะส่ง
ถ้วนที่สุดนะครับ
โอเค
ให้คลังเขาจัดการ
ใช่ครับ
ได้ได้
ต่อรับทราบ
ถูกต้องครับ
ได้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 นะฮะ
ตามนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเคเอาละครับขอบคุณมากครับคุณธนพรเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ
ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมครับยินดีครับสวัสดีครับ